สวนมะยงชิดของเรา
เราได้มา
จากปราจีนบุรี
อ่าทำไมต้องพูดถึงผลไม้
คือตอนนี้ชาวบ้านที่ปราจีนบุรีอันนี้ผมเห็นใจแล้วก็สงสารมาก
ครับ
ถูกยกเลิกออเดอร์เยอะมากหลายหน่วยงานพยายามจะสร้างความมั่นใจว่ามะยงชิดกินได้ผลไม้กินได้สถานที่ท่องเที่ยวปลอดภัยมาเถอะ
นี่ สวยจ้ะนึกว่าไข่ไก่
สวยใช่ อืมโอ้ดูลูกใหญ่นะมะยงชิดปราจีนบุรีเนี่ยคุณผู้ชมฮะ
อ่ะพี่หนุ่มกินเพื่อความเพื่อโชว์ให้เห็นว่า
นี่ เพื่อสร้างความมั่นใจ
เออนี่เขาแบ่งมาให้เราเรียบร้อยแล้วเนี่ย
อันนี้ล้างแล้วเนาะอันนี้มะยงชิดอ่ะคุณผู้ชมฮะเอาในระหว่างเดี๋ยวคุณอ่านข่าวสิเดี๋ยวผมกินเอง
ไม่ ไม่ พี่หนุ่มพูดไปก่อนผมผมจะกินมะม่วงด้วย
เอา คืออย่างนี้ฮะซีเซียมหนึ่งสามเจ็ดเนี่ยตอนนี้แม้ว่าหน่วยงานต่างๆผู้วงผู้ว่าจะกินโชว์แล้วอะไรต่างๆนานาแต่ตอนนี้คนก็ยังยกเลิกออเดอร์อยู่นะ
อืมอร่อยอ่ะ อนุวัฒน์อร่อยจังเลยอ่ะ
เราเป็นสิ่งที่เราจะต้องช่วยกันสร้างความมั่นใจถูกไหม
ถูก
ว่า ผลไม้กินได้ไม่งั้นชาวสงชาวสวนอะไรอย่างเงี้ยเขาเดือดร้อนแย่เลยนะ
กินได้ ตอนนี้มันมีออเดอร์เข้ามา
อืม
พอมีข่าวปุ๊บนี่ไงพอกินปุ๊บน้ำลายไหลเลยทีนี้พอมีข่าวปุ๊บก็เลย <laughs> ทำให้เออนี่ดูกินอร่อยเชียว คือตอนนี้คุณผู้ชมครับเออเอาภาพที่ไปที่สวนมาหน่อย
อืม
ตอนนี้ชาวสวนที่นั่นก็เดือดร้อนจริงๆ
ครับ
ผลไม้เนี่ย พอถึงหน้ามันก็ต้องเก็บแล้วพอเก็บปุ๊บเนี่ยมันก็มีอายุที่ว่ามันจะอยู่ได้ไม่นานใช่ไหมครับถ้าเก็บไว้แล้วไม่มีคนมาซื้อต่อขายไม่ได้สุดท้ายมันคือเน่าเสียนะก็เช่นเดียวกันอันนี้เราเลยต้องมาเรียกความเชื่อมั่นคืนเพราะว่าผลไม้จากปลาจีนอร่อยนะเนี่ย
อืม อร่อยครับ <laughs> หวานหวาน
รสชาติเป็นไงล่ะหวานอ่ะมะม่วงก็หวานอร่อยเลย
อืม
นี่ขาดข้าวเหนียวเนาะข้าวเหนียว
อืม
น้ำกะทิ มันจะได้
คุณอ่านไปสิผมจะกิน
<laughs> โอ้ยคุณผู้ชมเจ้าของสวนคนหนึ่งนะครับชื่อว่าร้อยตำรวจโทอัศวินสร้อยมณี
ครับ
จากปราจีนนี่แหละท่านบอกอย่างนี้ บอกหลังจากเกิดเหตุเนี่ยไม่สามารถขายผลไม้ได้เลยแล้วก็นำผลไม้เนี่ยไปขายตามจุดต่างๆแล้วนะครับเรียกพยายามเรียกลูกค้าลูกค้าไม่มีใครกล้าซื้อเลยอ่ะนี่พ่อค้าแม่ค้าก็เลยลำบากใจเลยนะเอาจะเอายังไงดีทีนี้ออเดอร์ที่มันมีมาจากต่างจังหวัดก็เหมือนกันยกเลิกก่อนนะครับขอโทษนะครับขออนุญาตนะครับอ้าวตายฮะทีนี้กลายเป็นว่าไม่รู้จะทำยังไงหมดหนทางแล้วนะครับเนื่องจากว่าสิ่ง
ครับ
ที่
ที่กังวลน่ะ
สื่อจะเข้ามาเนี่ยก่อนที่ผู้ว่าจะมา
มันมันต้องแก้ไขด้วยการสร้างความเชื่อมั่นอย่างเดียวเลย
รณรงค์ที่ว่า
ครับ
ตอนนี้ชาวสวนบอกอย่างนี้ มะ มะม่วงเอ่ยมะปรางเอ่ยมะยงเอ่ยกำลังออกเนี่ยผลมันกำลังสวยกำลังขายได้แต่พอขายไม่ได้เนี่ยอยากจะให้คนจากหน่วยงานต่างๆเข้ามาช่วยหน่อยมายืนยันมานั่งยันมานอนยันออกข่าวก็ได้แบบเนี้ยว่าผลไม้และสินค้าของปราจีนบุรีปลอดภัยแน่นอนครับ
สินค้าเราที่ออกส่งออกไป หรือตามตามภูมิ พื้นที่เนี้ย นะตามโรงงานตามหน้าโรงงานที่มีน้องๆเอาไปขาย มันก็ขายไม่ออก แล้วส่งทางต่างจังหวัดเขาก็ขอซื้อไปพอส่งไปแล้วปุ๊บเขาก็ cancel มาแบบจองมาแล้วก็ cancel บอกมันไม่ไหวแล้วเพราะว่าอาจมีสารปนเปื้อน มันก็
อ่านี่คือเสียงของเกษตรกร
ครับ
ไปที่ผู้ว่าหน่อย
เออผู้ว่าว่ายังไงผู้ว่าทั้งถอดแมสทั้งกินโชว์ทั้งอะไรแล้วนะ
อันนี้คือผู้การอนุวัฒน์
ครับ <laughs> เออ
อันนี้ก็กินโชว์จังเลย นี่นี่นี่เข้าสวนเอาเครื่องมือเนี่ยเอาอุปกรณ์เนี่ย
เข้าไปตรวจให้ทุกคนมั่นใจหน่อยว่ามันไม่มีเออมันไม่มีตกค้าง
ว่ามันไม่เออ ไม่เจอนะไม่เจอสารซีเซียมคุณผู้ชมครับผู้ว่าเองเนี่ยก็ไปเชิญเจ้าหน้าที่สำนักงานปรมาณูเพื่อสันติเอามาวัดค่าผลไม้แล้วไม่ใช่สวนไกลนะเป็นสวนที่อยู่ใกล้ๆรอบโรงหลอม
อืม อืม
ว่านี่อยู่ใกล้ยังไม่มีผลเลยนะครับวัดไม่เจออะไรทั้งสิ้นคุณผู้ชมอ่ะเครื่องนี้ไม่เจอการปนเปื้อนของสารและเพื่อให้ทุกคนมั่นใจผู้ว่ารณรงค์ นี่เลยปอกมะม่วงครับ
อันนี้มะม่วงอืม
จากโรงเนี่ยจากสวนใกล้ๆนี่แหละก็กลับไปที่เนี่ยข้างในแล้วก็อุ้ยมะม่วง
อ๋อน้ำดอกไม้เหมือนกันเลยเหมือนเราเลย
ผลใหญ่ ผลมันเริ่มเลยคุณผู้ชมครับแล้วก็เนี่ยทางผู้ว่าบอกว่าอยากให้มั่นใจจริงๆว่ามันมีความปลอดภัยนะครับ
อืม
นี่เห็นไหมอ่ะลองฟังเสียงผู้ว่าหน่อย
กินเลย เดี๋ยวแล้วนะ
ระวังยาง
อ่า อันนี้เปรี้ยวปิ๊ด
เปรี้ยวปี๊ด เดี๋ยว
มันมันไม่เปรี้ยว
ครับ นิดเดียวนะท่าน
อ๋อถ้าออกมันก็หาอย่างนี้
หนึ่งสองสามครับ
อ้าวทำนะ โอ้กำลังดี มะม่วงเขียวใหญ่ หวานอมเปรี้ยว กำลังกรอบอย่างนี้เนี่ยจิ้มกับพริกเกลือ จิ้มกับน้ำปลาหวานเนี่ยถือว่าเยี่ยมยอดมาก
ให้ให้ผู้สื่อข่าวเห็นนะครับ
เห็นไหมบังไหม
มันจะไม่มีการปนเปื้อนในตรงนี้นะครับ
มาพูดถึงถ้ามีปนเปื้อนขึ้นเท่าไหร่
สมมติมันมีปนเนี่ยค่ามันจะต้องเท่าไหร่ที่จะเป็นอันตราย
ปกติใช่ไหมครับถึงไมโครอันนี้ต่ำมากๆ
อันนี้เท่าไหร่นะ
หนึ่งไมโคร
ศูนย์จุดศูนย์เจ็ดโอ้
อันนี้มันศูนย์จุด
ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์จุด
มันต้องหนึ่งไมโคร
ต้องหนึ่งขึ้นมาจากต้นเนี่ยโดยตรงเลย
อ่ะเพราะฉะนั้นแล้วอยากจะย้ำนะครับคุณผู้ชมอยากจะย้ำเพื่อให้มั่นใจว่าตอนนี้เนี่ยผลไม้จากสวนที่มาจากปราจีน กำลังอร่อยกำลังหวานมะม่วงผลโต
ครับ
นี่มะยงชิดเหมือนกันผลเบิ่มเลยอ่ะ
ยังกับไข่ไก่อ่ะคุณ
สีสวยด้วย
ไข่ไก่สีสวยเลยฮะหวานด้วยนะกินไปสองลูก
เนี่ยอีกนิดนึงก็หมดแล้ว
กำลังใจเรากำลังคุยกับคุณโจก่อนเลยว่าโจพี่หิวจังเลย
และแล้วผลไม้ก็มา
และแล้วผลไม้ก็มาโอ้เสกได้เนาะ
อืมอ่ะต้องกินกับอย่างอื่นไหมต้อง เอามะม่วงน้ำปลาหวานอะไรด้วยไหม
มะยงชิดอย่างเดียวโอเค
ก็อร่อยแล้ว
หวานมากกินได้นะฮะช่วยเหลือชาวสวนเขาหน่อย
วันดี
สนุกฟรีดีทุกวัน
วันดีโหลดฟรีได้แล้ววันนี้